สวัสดีครับ นี่คือคลิปจากสวนรอยสุขประจำวันพุธที่สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอ่อวันนี้ผมก็เตรียมสินค้า ที่จะไปวางขายที่ตลาดแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีว่า น้องก็ที่เป็นเพื่อนร่วมแผงนี่ติดภารกิจ เกี่ยวกับการ จัดบ้านนะครับ ผมก็เลยเตรียมสินค้าไว้ประมาณ เจ็ดถุงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดถุงนะครับ ก็เป็น ชมพู่ทับทิมจันทร์ อันนี้ ใส่ใหญ่นะ หกถุงนะครับ เป็นแดงเลือดนก แล้วก็มีแถมไปด้วยนะครับข้างในก็ ถ้าชั่งด้วยน้ำหนักเครื่องชั่งดิจิตอลนี้จะมากกว่าหนึ่งกิโลแน่นอนครับ แล้วก็มีไส้กลางนะ ถุงหนึ่ง หนึ่งกิโลเหมือนกันนะครับทั้งหมดก็ เจ็ดกิโลนะ แล้วก็ผมเจอ พี่เบิ้มพี่เบิ้ม ผมเจอพี่เบิ้มหน่วยนี้นะครับ ผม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 ไม่ผมไม่เลยน้ำหนักนะ นี่คือ ระยะของนายน้ำเลยนะครับแต่ว่าสีเขา อ๋อ อย่างนั้นอยู่เลยนะ อ๋อสีก็ยังไม่เต็มนะแต่ว่าผมว่าน่าจะเก็บได้แล้วครับผมมาจังอะไรนะผมผมเซ็ตที่กิโลกรัมนะ ลอยเซเซกรัมครับ ก็คือ จริงๆงั้นรุ่นก่อนของผมจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะจะเป็นแบบนี้กับไซบิ๊กก็เทียบเลยนะไซบิ๊กกับไซบิ๊กเอาเอาในนี่ออกมาเลยนะ มันต่างกันเยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ขาดในจำนะ อ่านี่ครับ เห็นไหม นี่คือไส้บิ๊กของปีนี้กับไส้บิ๊กของปีที่แล้วนะครับประมาณนี้ไอ้น้อยนี่เดี๋ยวฉังเลยนะอยู่ทุ่งที่สองนะ เก้าสิบเจ็ดนะครับเก้าสิบหกนี่ อ่าคอนไปทางไหนนะแต่ว่ามันก็ มันก็คอนไปทางไหนนะครับก็คืออยู่ในระยะของนายน้ำหมดแล้วก็ ไอ้ส่วนนี้คือ ส่วนที่มันมีตำหนินะก็ปาทิ้งเลยผมชิมเลยคือยังกินได้นะครับแต่ว่านี้ผมจะพาไปฝากวันนี้ผมอาจจะไม่วางแผงผมไม่ลงแผงนะ มาจะฝากก็ได้คือผมได้มีเวลามาห่อม่วงแก้วขมิ้น ที่เหลือเมื่อวานนะผมยังห่อไม่หมดตีนะ ที่ข้าวๆอยู่ไกลๆนะครับมันยังมีเป็นเป็นบางส่วนอยู่เลย แล้วก็ผมจะตกแต่ง ชมพู่ทับทิมจันทร์ส่วนที่เหลือนะผมจะเคลียร์ไอ้พวกที่ว่าข้างๆอยู่ข้างบนคือตอนนี้ผมเวียนหัวกับ <coughs> กากน้ำตาลผลไม้เหลือเกินครับเต็มไปเลย อันนี้ผมจะเก็บไว้ให้เพื่อนนะครับเพราะว่าเขาจะ มารับวันที่เบ็ดกับพลองกับปลาต้นทับทิมจันทร์ที่ผม ถอนไว้แต่ว่าผมว่าน่าจะ น่าจะเปลนะ คือมันวายวายได้นะครับแต่ว่ามันจะปลีแน่นอนเลยเพราะว่ามัน หน้าร้อนนี่ผลไม้พวกนี้มันจะปลีง่ายนะมันมันหมดแล้วนะครับที่ข้างบนที่คนนั้นคือมันหลวงในถุงนะ ผมมีขาในมันนอนกับแมงข้าวไปอันนี้แล้วผมก็จะตกแต่ง กิ่งมันถีเสียหายนะครับ แล้วก็ จะทำการรดน้ำให้กับน้องทับทิมจันทร์ของผม ซึ่งจะหมดฤดูกาลเลยนะ อ่า เห็นดูน้องครับน้องก็อดน้ำอยู่ตรงนี้ ก็ เจอกันฤดูกาลหน้านะครับสำหรับส้มชมพู่ทับทิมจันทร์ไม่นานเกินรอครับประมาณสองเดือน อ่า แล้วก็ผมจะ ทำให้ดี ที่สุดสำหรับรุ่นต่อไปนะครับสวัสดีครับจากสวนลอยสุขครับ